ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้กับตลาด ดอนทอยค่ะ เลาะเบิ่งงัวตลาดตะวายละ สามสิบหก ห้าร้อย เอาโอ้อย่าง ตัวนี้ดิ
ตัวนี้สามสิบเอ็ดจ้ะ
สามสิบเอ็ดตัวนี้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดกับสามสิบหก เจ้าเดียวกัน แม่นาง ฝากเบอร์โทรด้วย
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
เก้าสี่เจ็ดหนึ่ง
เก้าสี่เจ็ดหนึ่ง บ้านไหนคะ
กุลคำ
กุลคำโอ้ตลาดเปิดแล้วกุลคำ
เปิดแล้วจ้ะ
เปิดละ กุลคำเปิดแล้วอะสิ ไหน
ฮะ
ห้องเท่าไหร่
โอ้เจ้าของคนอยู่พุ่น
บ่
เจ้าของคนอิงเสาอยู่ ส่งทหารไล่ทหาร
ฮะ
เบิ่งอยู่เด้อ
บ่
งัวไทยไงสมัยตะกี้
มันเลี้ยงง่ายบ่
แม่นเลย ลูกมันคืองามเลย
ลูกมันงามอยู่เลยติ เขาวางว่าเจ้าบ่
ครับ
เท่าไหร่คะ
หกหมื่นห้าครับ ราคาห้อง
หกหมื่นห้า
ครับ ราคาค่ายมี
ราคาขายมี
ครับ
เบอร์โทร
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามห้าหนึ่งแปด
สามห้าหนึ่งแปด
เก้าหกเก้า
เก้าหกเก้า นี่ห้อยอย่าง
น้องจันทร์
ห้อยจานบ้านไหนคะ
ที่อยู่ขามครับ
สีสงคราม เอามาจากตัวมันนี่
มาสามตัวครับ
ขายแล้ว
ตัวนึง
ใส่ใส่ มุมไหน
ตัวให้ราคาสามสิบสอง
หันหน้ามานี่บ่
ครับ
ใส่มุมน่ะบ่ ใส่ไปบ่ดู นี่นี่บ่
ครับ
หัวยาวนี่
ครับ
สามสิบสองตัวนี้ติ
จานเทสก็ขาย
สามสิบก็ขาย สามสิบก็ขายเอาสัน
ครับอะไรอ่ะ
มีท้องบ่
มีท้องครับ
มีท้อง
สามสี่เดือนแล้วครับ
สามสี่เดือนละ โอ้ สูงอยู่นะเนาะ เพียงคอข่อยบ่ได้ค่ะ
ลงหัวครับ
ท้องท้องหัวบ่ได้ท้องหัวบ่ได้ เท่าไรสองตัว
สามสิบแปดสามสิบแปด
สามสิบแปด สามสิบแปดว่าสัน มันก็เฮี้ยงกันสำเร็จแท้ ไม่บอก อันนี้ก็แม่นบอกว่าแฟนนี่ สามสิบแปดคือเจ้าน่ะ สามสิบแปด
สามสิบแปดก็ถึงหน่อยฮะ อยากอยาก
อยากว่าสัน
อยากสามสิบแปดก็ถึง
อยากสามสิบแปด อยากอยากดิ
ตายตัวคำเดียว
ฝากเบอร์ไหม
อ่ะ
เบอร์
เบอร์บ่มีเบอร์บ่มี
เบอร์บ่มีซื้อตลาดนะ โอ้ขายยากบ่ บ่แม่นว่าศูนย์เขาบ่ เดี๋ยวตลาดก็จะวายแล้ว สลายแล้ว นี่ละแถวนี้ละติ เจ้าของวัวอยู่แถวนี้ละ อยู่แถวนี้ละเจ้าของวัวไปเลย
ที่มาบ่ได้บอก
จ้า
ดอนทอย
จ้า
เบิ่งตลอดเด้
ค่ะบ้านไหนคะ
ถามผง
จ้า ขอบคุณค่ะ ใช้งัวน่ะ
ยังมาหาเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้กำลังมาหาเบิ่ง
ครับกำลังมา
โอ้ได้หรือยัง
ยังอยู่
ยังอยู่ยังไม่ได้ได้บ่ กำลังหาเลาะเนาะไม่ได้หอถึกใจติ
ไอ้ตัวไหนถือใจบอกนี่เด้อ
ถึกบ่ ตัวใดถึกใจบ่
หลายบ่
ค่ะขัดหลายค่ะหลายได้มือนี้ ค่อยหลายอยู่ โอ้ยงัวตัวใดถึกใจติ
เอาก็ซื้อให้เราต่างหากหรอคนซื้องัวมันบ่มีสิทธิ์บ่
มีสิทธิ์เลือก มีสิทธิ์ซื้อสิ คนซื้องัว โอ้ เมื่อใดนี่
สองหมื่นปลาย
สองหมื่นปลาย สองหมื่นปลายว่าซั่น ของพ่อบ่
ครับ
มีทองบ่
นี่ครับ
เอามาจากตัวค่ะ
มาสี่ตัว
ขายไปแล้วบ่
ขายสองตัว
ใส่จ้ะตัวหนึ่ง
ก็เมื่อล่ะ
เอาเมื่อล่ะ
ครับ
เอา ขายแล้วติเอาไปแล้ว
เออ
ให้บรรยากาศ เพราะว่าตลาดก็จะเลิกแล้ว ก็ยังอันโซเลกันอยู่โต้รองกันละค่ะ บางคนก็ถ่าเอาอัน ถ่าเอา ถึกๆแน่บ่ถึกเด้อสัตว์ ช่วงนี้มันสิบ่ถึกเดี๋ยวพากันยืนโจ้อยู่ ต่อรองกันเลยพากันยืน ยืนต่อรองกันบัดนี้ ถ้าแม่บ่ได้คือใจก็สิได้เอาเมื่อพุ่นน่ะอันใดก็คือสิได้ขาย โอ้ เอารางวัลรางวัลที่หนึ่งมาฝากละ รางวัลที่หนึ่งมาฝากแล้วพุ่นนะ โอ้ ซื้อแล้วล่ะให้ถึงนะยายนะ ถึงรางวัลที่หนึ่ง ที่ตลาดดอนทอยเขาถือละโอ้ได้การละ
ขายทำ YouTube แล้วนี่บ่
เออ แล้วเขาเจ้าโทรมาเอาเบอร์จากกิติมาสาวบ้านดอนว่าซั่นเสียต้อมควายซิ่งบ่คะว่าซั่นเออ ไม่ได้ขายสามตัว
นู่นพ่ออยู่ฝั่ง
คนแฟนคลับมันจะขายควาย นำ
ราคามันก็ครับ
เฮ้ย
โอ้รุ่นนี้เท่าไหร่นะ
อะไรก็ครับ
รุ่นนี้
เก้าเอ็ดครับ
เก้าเอส
ครับ
ตัวนั้นเด็
ตัวนั้นบ่จักเลยครับ ว่า
อันนี้ของเจ้าบ่
ของ ครับมีตัวนี้แล้วก็ตัวนั้น
แล้วตัวนั้น
ตัวพุ่นแล้วก็บักเล่บักเล่สองบักนะครับ
ฮะ
บักเล่บักเล่นั่นก็บักเล่พุ่นนะครับ
เท่าไดเลยนะสองบังนะ
เล่สามหาครับ อันนี้เล่สี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ด ตัวนี้สามห้า ตัวนี้สามห้า
แม่ลูกนี่ก็แม่นนะครับนี่
ตัวนี้สี่สิบเจ็ดไซส์
อยู่นี่นะครับนี่
คะ นี่บอก
ครับ
แม่ลูก เท่าไรคะแม่ลูก
แม่ลูกเศร้าเก้าครับ
สาวเก้า ฝากเบอร์โทรด้วย
อันนี้ครับ
ฝากเบอร์โทร
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
เจ็ดสองเก้าเก้า
เจ็ดสองเก้าเก้า บ้านไหนคะ
บ้านห้วยหินลาดครับ
ห้วยหินลาดซื้อเลยคะ
ซื้อโอ๊ตครับ
ซื้อโอ๊ตค่ะโอ๊ตห้วยหินลาดค่ะโทรหาคนได้ค่ะ ต่อรองกันได้ ของพ่อมีมี มีโคมนี้ โคมนี้ ตัวนี้ น้อยๆนี่เท่าไหร่
สิบแปดครับ
สิบแปด น้อยๆนี่สิบแปด สิบแปด น้อยนี่สิบแปด โทรหาโอ๊ตได้ค่ะเบอร์ที่บอกไปนะคะ ตัวใดอีกคะ ตัวขาวแล้วเนาะ นี่ อันนี้ปะ อันนี้สาวสอง สาวสอง ตัวนี้สาวสอง
เล่นะครับเล่นะสามสิบห้า
สามสิบห้าเล่นี่สามสิบห้า สามสิบห้า ตัวแดงนี่นะคะของเพื่อนนะ โอ้ตัวเล็กพี่ สามสิบเจ็ดนะ
สี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด ตัวนี้สี่สิบเจ็ดเลย สี่สิบเจ็ด โทรหาคนซื้อโอ๊ตได้ค่ะบ้านห้วยหินลาด ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็แม่ลูกนี้
มันมันคักมันงามคันมักอ่ะคุยเอา
พาเลาะ ตลาดดอนทอย ใกล้จะวายแล้วใกล้จะไปแล้ว โอ้ถือซ้ำใดถือ